สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TS Devil ทุกคนนะครับ ผม TopMonster วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงได้ดู interface ของ TS Devil ไปแล้วครับว่าหน้าตาเกมเป็นยังไง แล้วก็ไอคอนแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จากรอบที่แล้วคราวนี้เนี่ยจะพูดถึงเจาะลึกถึงเรื่องสกิลของ TS Devil ครับ ซึ่งถ้ามองโดยรวมของเกมเนี่ย จะมีสกิลทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเผลอๆไม่ต่ำกว่า 500-600 สกิลเลยนะ เฮ้ย เยอะไปปะคือแบบ กะเล่นจนแบบงอมกันเลยข้างงอมกันไปข้างหนึ่งเลย คือแบบ นานมากสกิลเยอะขนาดนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่าสกิลแต่ละแบบเป็นยังไงครับ โดยเริ่มต้นนะผมจะแบ่งออกเป็น 2 ข้อใหญ่ๆ ข้อแรกคือ 1. สกิลค่ายกลครับ และ 2 คือสกิลติดตัวของขุนพลที่เราสามารถนำมาใส่ได้ ซึ่งไอคอนรูปดาวนี้เองคือสกิลค่ายกลครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักสกิลค่ายกลก่อนละกันนะครับ เริ่มต้นของสกิลค่ายกลนะครับ เมื่อกดเข้ามาในรูปไอคอนดาวด้านบนแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีช่องตารางให้เราใส่เป็นช่องลูกเต๋า9ช่อง ซึ่งช่องลูกเต๋า9ช่องนี้จะส่งผลต่อทีมครับ คือ เมื่อ เรา ขยับขุนพลเนี่ย จะมีผลมากๆเลย เช่นขุนพลสายอิน ด้วยค่ายกลแนวตั้งเนี่ยควรจะเอาขุนพลอะไรมาวางให้เหมาะสมกับค่ายกลนั้นๆครับ ซึ่งการที่จะเพิ่มระดับ ของค่ายกลเนี่ยจาก 1 คนเป็น 2 คน 3 คน 4 คน 5 คนเนี่ย เราจะต้องหาธงรบครับมาเพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวธงรบเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถหาได้อยู่แล้วในเกมเปิดจากถุงแพรนะครับ ซึ่งอันนี้นี่เดี๋ยวผมลองเพิ่มดูนะ เพราะผมมันเป็น 5/5 แต่ตอนนี้เป็น 4/5 อยู่ ผมก็เพิ่มไปนี่ เห็นไหมครับว่าเพิ่มแล้วเป็น 5 คนครับ ก็จะอยู่ในค่ายกลนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน คือเริ่มต้นที่สกิลของค่ายกลก่อน อันนี้ผมยกตัวอย่างสกิลค่ายกล เปลวเพลิงแผดเผา ซึ่งความสามารถของค่ายกลนี้คือ เพิ่มค่าหลบหลีกทั้งทีมครับ 130 แล้วก็แถวหน้านะครับ เฉพาะแถวหน้าเพิ่ม critical 130 แถวที่2ครับ แนวตั้งนะครับ เพิ่ม หลบหลีกอีก 130 และแถวสุดท้ายเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพอีก 4% ซึ่งถ้าจากที่เราดูเนี่ยขุนพลที่เราวางอยู่ตอนนี้มันไม่เหมาะสมมากๆเลย เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นสายอินครับ แต่จริงๆวางตรงไหนก็ไม่เหมาะนะ เพราะว่ามันไม่มีค่าเพิ่มปัญญาเลย ก็ผมเอาไว้ตรงกลางแล้วกันครับ เพราะว่า ค่ายกลนี้เพิ่มค่าหลบหลีกทั้งทีมเลย130แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเพิ่มอีก130เท่ากับว่าเป็น260เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย support ควรจะอยู่ตรงกลางอย่างน้อยก็น่าจะหลบหลีกอะไรได้บ้าง จะได้ยื้อชีวิตได้นานๆขึ้นส่วนสายตีนะครับก็ควรจะไว้ ด้านหลังตัวหนึ่งครับเพราะว่า มันจะบวก โจมตีทางกายภาพ 4% ครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ skill เนี่ยก็มีโอกาสทำให้เราโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้นครับส่วนแถวหน้านั้นจะเพิ่ม Critical 130 ครับผมก็จะเรียงตามนี้เลยครับแถวหน้าก็สำหรับค่ายกลนี้ก็ไม่มีกฎตายตัวว่าเราจะวางขุนพลไว้ตรงไหนเพราะว่า ไอตัวค่ายกลเนี้ยมันมีผลกับทั้งตัวละครอยู่แล้วก็คือถ้าสมมติว่าเราจะเอาสายอินไว้ข้างหน้าได้ไหมก็ได้แต่สายอินก็จะเพิ่ม Critical 130 ซึ่ง ถามว่าโอเคไหมมันก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าเมื่อสายอินโจมตีพลังเวทหรือว่าโจมตีเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสติด Critical ได้แต่ สายอินไม่เหมาะที่อยู่ข้างหน้าเพราะว่าพอเจอศัตรูที่ ถึกๆแล้วเนี่ยสายอินชนไม่ไหวเพราะว่าบางครับ ก็จะเป็นนี่ตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับนี่แหละครับคือ skill ค่ายกลที่เราควรจะจัดให้เหมาะสมกับทีมเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู skill ค่ายกลอื่นๆนะครับก็คือ skill ค่ายกลอื่นๆผมลองยกตัวอย่าง skill ค่ายกลนี้แล้วกันก็คือ skill จันทราอับแสงครับซึ่ง skill ค่ายกลเนี้ยจะมีพลังป้องกันทางกายภาพทั้งทีมเลย 4% โจมตีแถวหน้านะครับ อีก 4% ครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เป็น skill ค่ายกลนี้ผมจะลองเลือกดู เลือกเรียบร้อยแล้ว เป็น skill ค่ายกลอีกแบบหนึ่งนะครับที่เน้นสายพลังเวทถ้าเห็นค่ายกลแบบนี้ควรจะตั้งรับยังไงของศัตรูนะครับสายนี้เนี่ยจะเน้นเป็นพลังเวทเพราะว่า ทั้งหมดนะครับทั้งทีมเลย9ช่องเนี่ยสามารถป้องกันทางกายภาพ 4% ครับแถวหน้าสามารถโจมตีพลังเวทเพิ่มขึ้น 4% แถวกลางสามารถโจมตีพลังเวทเพิ่ม 4% และสุดท้ายคือแถวหลังครับเพิ่มค่าปัญญาอีก90ครับโอ้โหอันนี้ก็เหมาะกับ การวางให้ สาวสวยนะครับสายอินเนี่ยมาอยู่ด้านหลังเลยเพราะบวกปัญญาตั้ง90เนี่ยส่วนด้านหน้านะครับโจมตีพลังเวทนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราได้เลยครับว่า เราจะ ใช้ตัวไหนครับเพราะว่าแถวหน้ากับแถวกลางเนี่ยคือโจมตีพลังเวทอยู่แล้วก็ จะเอาอินทั้งทีมก็ได้นะครับถ้าอยากเล่นสายเวทกันทั้งทีมเลย ก็เดี๋ยวเรามารู้จักเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการ อัพ skill ดีกว่านะครับของ ค่ายกลนั่นเองซึ่งเวลาเราไปตะลุยด่านต่างๆแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการ อัพ skill ครับซึ่ง เราสามารถเพิ่มเลเวลของค่ายกลได้ ดูอย่างอันนี้นะครับ เปลวไฟแผดเผานี้เลเวล1ผมมีค่าบวกอยู่130 130 130 ใช่ไหมแล้วก็ 4% เมื่อผมอัพเป็นเลเวล4เนี่ยก็จะสูงพอสมควรเลยนะสำหรับ ค่ายกลนี้เดี๋ยวเรามารู้วิธีกันนะครับโดยวิธีการอัพสกิลค่ายกลนั้นคือ ให้เราเลือกสกิลค่ายกลที่ต้องการอัพครับอย่างเช่นอันนี้นะผมเลือกตัวนี้ โชะ พอเลือกแล้วเนี่ยมันจะบอกว่า อันนี้จากเลเวล2ไปเลเวล3งั้นผมเลือก ตัวนี้แล้วกันเลเวล1เนี่ยจากเลเวล1ไปเลเวล2เขาจะบอกให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า55บวก55เป็นบวก75คือเขาจะบวกชัดเจนเลยว่าเมื่อเลื่อนระดับเลเวลเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่ครับซึ่งเราจะสามารถเอาสกิลค่ายกลอื่นๆเนี่ยมาตีบวกเพื่อเพิ่มเลเวลได้ครับโดย สกิลต่างๆนี้อย่างที่บอกครับว่าเราสามารถหาได้ระหว่างทางเลยครับซึ่งมันจะสุ่มว่าจะได้หรือไม่ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างกดไป3สกิลครับมันบอกว่ามีโอกาสบวก 50% ครับที่จะ 60% ว่าจะติดเป็นเลเวล2หรือไม่ติดนั่นเองซึ่งถ้าผมกดไปเพิ่ม เป็นช่องที่4นะครับ สรุปว่ามันไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกให้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่แค่3ช่องเนี่ยก็อยู่แล้วครับคือมันมีโอกาสสูงสุดแค่ 60% นั่นเองครับในการที่จะ ตีบวกสกิลนี้นั่นเองเดี๋ยวผมลอง ตีบวกดูนะครับ นี่ 60% นะครับดูนะจากเลเวล1เป็นเลเวล2ที่เห็นปาโต้เยาก้มหน้านี้แสดงว่าการตีบวกล้มเหลวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ลองมาตีบวกใหม่นะครับดูอีกสักรอบหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าล้มเหลวนะ60% เหมือนเดิมครับ3สกิลครับที่เราหามาได้ พร้อมแล้วกดตีบวก อันนี้คือการตีบวกสำเร็จครับเพราะว่าจะบวกเป็น2 2 75แล้วก็ 7% 160 160ครับก็ เป็นการตีบวกที่สำเร็จนั่นเองแล้วถ้าสมมติว่าเราตีบวกเพิ่มขึ้นล่ะจากเลเวล2ไปเลเวล3เลเวล4เรามาดูกัน ผมจะ test จากเลเวล2ให้ดูนะครับ ปุ๊บพอกดตีบวกปุ๊บเราจะใช้สกิลเหมือนเดิมเลย3ช่อง ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกลดลงครับเหลือ 47% นั่นเองนั่นก็หมายความว่ายิ่งระดับเลเวลสูงนั้นการตีบวก เปอร์เซ็นต์ยิ่งต่ำลงนั่นเองครับที่มีโอกาสที่จะติดหรือไม่ติดซึ่งเราต้องตีบวกพวกเลเวล2เลเวล3เนี่ยมาใช้บวกอีกทีนึงเช่นอันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับพอผมใช้ตัวเลเวล2เนี่ย สกิลที่4นะครับบวกไปมันจะเป็น60เลยเพราะว่าโอกาสมันจะมี ยากขึ้นครับในการที่จะเพิ่มเลเวลให้กับมันเดี๋ยวลองมาดูเลเวล4นะครับว่า จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับในการตีบวก สกิลเปลวเพลิงแผดเผานะครับเลเวล4ลองมาดูนะ ผมดู มีโอกาสแค่ 24% ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเรา ใช้สกิลที่เป็นเลเวล2แล้วครับลองมาดูนะนี่เลเวล2เลเวล2แล้วก็เลเวล2ครับ ทั้งหมดที่เป็นเลเวล2นี้บวกถึง 38% ครับนั่นก็หมายความว่า เราจะต้องเอาสกิลที่ ของค่ายกลเนี่ยไปตีบวกซ้ำไปก่อนแล้วค่อยมา บวกอีกทีนึงไม่งั้นก็จะ ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการตีบวกนั้นลดลงนั่นเอง ก็ แล้วแต่เทคนิคนะครับของแต่ละคนต่อมาเราจะพูดถึง ธงสนามรบครับซึ่งธงสนามรบนี้จะส่งผลต่อทีมเช่นกันครับเพราะว่าเมื่อระดับถึงนะครับ อันนี้คือเขาจะบอกเป็นแนวตั้งแนวนอนแนวหน้ากลางแล้วก็หลังนะครับซึ่ง เราจะสามารถใส่ธงสนามรบปาโต้เยาลงไปได้ซึ่งธงสนามรบปาโต้เยาเนี่ย มันจะส่งผลต่อทีมครับทำให้ทีมนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นเช่นในกรณีที่เห็นนะครับคือสกิลค่ายกลจันทราอับแสงมันจะบวก 4% ทุกๆอันเลยแล้วก็บวก 90 แต่ เจ้าธงสนามรบเนี่ยมันจะเสริมแกร่งครับทำให้เรานั้นเพิ่มประสิทธิภาพของทีมนะครับคือจะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากเดิมที่มีอยู่นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้อง รอเข้าไทยแล้วล่ะว่าจะเป็นในลักษณะไหนครับเพราะตอนนี้ผมยังอัปเกรดไม่ถึงเลย ก็เดี๋ยว เราจะมา ดูสกิล ของขุนพลกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับ